ตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีซินจูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางไกลทีไรแม่งหลงทางตลอด ยังต้องต่ออีกเหรอต่อมาสองรอบแล้วเนี่ย
พี่พึ่งคงไม่มีตังค์
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเหรอ สวัสดีครับทุกคนครับผมภูมินะครับ Poomsak Hem Channel นั่นเองนะครับผมมายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกแล้วนะฮะตอนนี้นะครับภูมิก็อยู่ที่สถานีรถไฟไทเปนะครับผมและคลิปนี้ภูมิก็จะพาทุกคนไปแคมปิ้งนะครับ แล้วก็สถานที่แคมปิ้งของเรานะครับ วันนี้อยู่ที่ซินจูนะครับผมซึ่งภูมิก็ซื้อตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 114 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับผม ไหนดูสัมภาระของเรานะครับ นี่มีอยู่ 2 ใบ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ว่าคุณจะเอามา 2 ใบไปทำเพื่ออะไรนะครับ ผมทั้งที่ก็ไปไม่นานนะครับ ไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรารอรถไฟนะครับ ผมจะใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผมเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ ผมไปครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ซินจูนั้นที่แคมปิ้งของเรานั้นจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเหมือนกับของไทยหรือเปล่าที่แบบมีเป็นลานกางเต็นท์เป็นจุดเป็นจุดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทริปนี้นะครับใช้เวลา 2 วัน 1 คืนนะครับ ผมไม่ใช่ 3 วัน 2 คืนนะครับ อ่ะและรถไฟฟ้าก็มาพอดีนะครับ โอ้ยโบกี้นี้ มีที่นั่งนะครับ ไปครับผมขึ้นรถไฟใจเย็นนะลุง เดี๋ยวรอคนออก ไปครับขึ้นแล้ว แล้วเราก็มีที่นั่งนะครับนี่ นั่งแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับผม เพื่อให้เรานั่งสะดวกมากขึ้น เดินทางยาวๆเดี๋ยวไว้เจอกันที่ซินจูครับ ถึงแล้วครับผมและตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีซินจูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนๆที่นัดกันไว้นะครับ ผมแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะฮะผมกำลังหาทางออกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าต้องไปทางออกที่ เท่าไหร่ ผมใช้เวลาเดินทางมาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ กว่าที่จะมาถึงซินจู เดี๋ยวเราเดินไปหาเพื่อนๆกันนะครับ เนี่ยอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว เดินทางไกลทีไรแม่งหลงทางตลอดเลย ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมกูต้องหลงทางเป็นประจำด้วย อ่ะ เดินไปไหนกันเนี่ย เอา เอาหมาใส่กระเป๋าโคตรน่ารักเลย กูต้องไปทางไหนล่ะ ต้องโทรหาเพื่อนๆก่อน ติดต่อเพื่อนๆว่าอยู่ตรงไหนกัน ไป คือไปเองไม่ถูกนะตอนนี้ ไปหาข้าวกินดีกว่า รอเพื่อนๆมาแล้วกัน เฮ้ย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  เฮ้ย เกือบร่วงบันไดแล้วไหมล่ะ ฉันต้องไปทางออกที่3หรือทางออกที่1นะ มันมี2ทางอีกแล้วโคตรเกลียดเลยเวลามีทางแยกให้เลือกเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดี แต่ซ้ายดูไม่มีอะไรไปทางขวาแล้วกัน และในที่สุดเราก็เจอเพื่อนๆแล้วเรียบร้อย แต่ว่าผมเจอแค่กระเป๋าเขานะ แต่คนน่ะหายไปไหนไม่รู้ ติดต่อเขาแล้วว่า กระเป๋าอยู่ตรงนี้นะ เดินมาหาฉันตรงนี้ แต่ว่าคนน่ะหายไปไหนไม่รู้นะครับ และเมื่อตอนที่เราไปซื้อของกินเสร็จใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่าเขามาถึงพอดี เอ๊ะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว
摄影机，我的天哪！
เออ
你有没有在？
欢迎光临欢迎光临
还把太太出来，超扯的！啊喵！好累哦。
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกขบวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกขบวนหนึ่งเพื่อไปถึงยังจุดหมายปลายทางที่เราจะไปแคมปิ้งนะฮะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับทุกคนครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟ จูจงนะครับ ใช่ปะ是吗新竹竹中竹中นะครับผม แล้วตอนนี้เราก็ไปไหนไม่รู้ต่อ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆพาไปนะครับ ไปเองไปไม่น่าจะถูก ไปไหนต่อวะ แล้วกูก็ไม่เข้าใจว่ากูต้องแบกกระเป๋ามาทำไมต้องเป็นหนึ่งเป็นสองใบ
คอไม่มีตังค์
ฮะ
คอไม่มีตังค์
ผมไม่มีตังค์ พูดไทยไปหนึ่งคำเดียว 还要搭，还要搭，还要搭火车吗？
对啊，还要再换。
งั้นต้องต่ออีกเหรอต่อมาสองรอบแล้วเนี่ย最后一班车了吧
เขาไม่มีตังค์
เออ
เขาไม่มีตังค์เขาไม่มีตังค์
หนูไม่มีตังค์ ขอตังค์ โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เนยวานแล้วนะครับผมหลับมาตลอดทางฮะถ้าไม่มีคนปลุกผมว่าน่าจะนั่งไปไหนก็ไม่รู้นะครับ และถ้าผมเดินมาคนเดียวผมก็น่าจะหลงทางเหมือนกันนะครับ大概几分钟
3分钟。
8分钟เดี๋ยวเราต้องเดินไปนะครับ ประมาณ3 นาที โอ้ย เหนื่อยหวานเหนื่อยหวาน ออกมาที่สถานีเขาก็มีของขายเลยนะครับทุกคนครับ ไปแล้ว นี่ข้างในเป็นถนนคนเดินเป็นแบบของขาย ไปแล้วสองสาว ลากระเป๋าไปแล้ว มาแคมปิ้งจริงป่าวะ ซากุระด้วย จริงๆแล้วผมคิดว่าที่นี่ครับมันจะทุรกันดารมากกว่านี้ครับ แต่ว่าที่ไหนได้มันมีของขายเว้ย มันมีของกินเว้ยกูรอดตายแล้วเนี่ยตู้คีบตุ๊กตายังมีเลยดูสิ คือบรรยากาศที่นี่มันดีมากนะครับทุกคนครับ แบบดีจริงๆหายใจแบบไม่ต้องเจอ PM 2.5 คิดดูดิ แต่มีควันรถแทน มันมีเซเว่น ทุกคนมันมีเซเว่น มันมีเซเว่นด้วยโหรอดตายแล้ว มีคาเฟ่ด้วยนะครับ นี่ เขาว่าให้เราอ่ะมาเอา ที่กินข้าวเว้ยหมายถึงช้อนแบบตะเกียบอะไรมาเนี่ยเพราะแม่งลืมเอามาจากไทเป ไปเราไปเอากัน ให้ผมไปเอา ช้อนกับส้อมมาครับในเซเว่นแล้วแม่งก็ แบบแม่งต้องซื้ออ่ะต้องซื้ออะไรสักอย่างแล้วแบบ แม่งโคตรเกรงใจดูดิซื้อช็อกโกแลตแต่ว่าไปเอาส้อมกับช้อนเข้ามาเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับผมมีลูกค้าท่านอื่นมาด้วยนะอ้าว คือเราต้องข้ามสะพานแขวนนั้นไปนะครับ มือไม่มีชี้แล้วเอาช็อกโกแลตเห็นช็อกโกแลตแล้วกันนะ ไปครับไปครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานแขวนนั้นไปกันบรรยากาศแม่งได้จริงๆนะ โอ้โหลำธารแบบสวยมากนะครับ นี่ บรรยากาศตอนนี้คือแบบเย็นๆ เหมือนฝนจะตกมานิดหน่อย แต่ก็โอเคครับ บรรยากาศใช้ได้อยู่ แต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจครับ เราต้องเข้าไปข้างในก่อน ดูว่าข้างในเขาจะน่าอยู่หรือเปล่า สภาพข้างในมันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือฝนเริ่มตกแล้ว ทุกคนเคย มีเพื่อนที่แบบ แม่งไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วเอากระเป๋าลากไปไหม ตอนนี้ผมรู้สึกแบบผมกลับมาในยุคนั้นใน ความรู้สึกเหมือนตอนที่ไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วแม่งมีเพื่อนเอากระเป๋าลากไปอ่ะ ประมาณนั้นแหละ <laughs> ใช่ใช่ 这讲一次 <laughs> ต้องฟังภาษาไทยไม่ออกนะ แต่พูดใช่ไว้ก่อน ดูดิ ทุกคนคิดดูฮะ ถึงแม้ที่นี่มันจะเป็นจุดตั้งแคมปิ้งนะครับผม แต่ว่ามันมีที่ชาร์จแบตรถยนต์ อีเหี้ย โคตรล้ำ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวรอเช็คอินนะครับ ตอนนี้ยังเช็คอินไม่ได้ มันมีธนูให้ยิงด้วย มันมีธนูให้ยิงด้วย ดูจากสภาพที่พักแล้วมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับรถบ้านนะ รถลากรถบ้านเงี้ย เดี๋ยวรอเช็คอินก่อน แล้วผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เมื่อเราเช็คอินเสร็จแล้วก็จะมีรถกอล์ฟมารอรถกอล์ฟนะครับผมมา พาเราไปที่พักนะฮะ มันต้องอย่างนี้สิ กูก็แบกของมาตั้งหนัก2กระเป๋า ยังไม่พอครับ เพื่อนผมมันแบกหม้อกันมาเองนะ มันกะจะมาทำอาหารค้างคืนที่นี่เลย เอาละไปดูข้างในกันนะครับ มา6คนครับ รถบ้าน1คันจะนอนกันยังไง ไปดู
等一下，睡啊，我想要睡那，因为我
วู้ ไม่คิดว่ารถบ้านเล็กๆแค่นี้นะครับ จะออกแบบมาให้มันแบบนอน6คนได้ 6 7 8 คน ดู
放外面， <laughs> 全体行李箱放外面。
โคตรเท่
哎，还有这个，
ข้างบนนี่
3折1。
มีที่ชาร์จแบต มีโคมไฟหัวเตียง
哦，
มีกระจกชมวิว มีห้องอาบน้ำชี้เจ้า หนึ่งคนอยู่ข้างในนี้ได้สบายเลยนะฮะ นี่มีแบบ โซนเขาเรียกว่าอะไรโซนครัวครับโซนครัวนะครับ มีโซนครัวให้นะฮะซิงค์ล้างมือ แก้วน้ำมันดีจริง นี่คือห้องน้ำ
哎，就算听不懂也知道他想讲。
ห้องน้ำในรถมันเป็นแบบชักโครกนะครับผมดีจริงๆชักโครกห้องน้ำ และนี่คือที่นอนของผม ผมจะนอนข้างในสุด โอ้นี่ครับผมสบายสบายเลยนะ คนสูงประมาณ170 170 180นอนได้นะ เอาละครับผมสรุปรวมๆก็รู้สึกพอใจนะครับผมกับบรรยากาศแล้วก็ที่พักที่นี่นะฮะ เรามาดูกันว่ากิจกรรมต่อไปเราจะทำอะไรกันดี เพราะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับผมจะทำอะไรกันนะเพราะกูก็มาโดยที่กูไม่รู้หาอะไรเลยว่าเขามีแผนที่จะทำอะไรกันบ้างนะครับแค่ติดลากแหมาเท่านั้น เอาละครับทุกคนครับก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนกลางคืนนะครับเราจะทำอะไรกินกันนะฮะเมื่อกี้นะครับทางพนักงานเขาเอาแก๊สนะครับกับเตาแก๊สนะครับมาส่งนะครับแล้วก็มีหม้อแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้เราจะทำอะไรกินกัน แล้วก็มีกิจกรรมอะไรทำกันนะครับผมไว้เจอกันตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปจัดการกับภาระนะครับไม่ใช่สัมภาระนะครับเป็นภาระนะครับที่สาวๆเขาทิ้งไว้ให้ผมเป็นพ่อบ้านนะครับ ผมจะจัดการเองกับกระเป๋าสัมภาระพวกนี้นะไม่ใช่สัมภาระภาระครับภาระพวกนี้นะครับแต่ละใบนี้ก็ว่ามาแค่2วันนะครับอันนี้คือมาแค่2วันนะครับแต่ ยังหนักนะฮะภาระหลายคนอาจจะสงสัยว่าพวกเขาไปไหนกันนะครับพวกเขาไปช้อปปิ้งที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวขอตัวจัดการกับภาระพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนกลางคืนครับ โอ้ ดูซิว่าเขาทำอะไรกัน ว้า 新朋友
新朋友。
โอ้โห 你从哪里来？就是
我从新竹市来的。
新竹市来的。ตอนนี้เราทำอะไรกัน
พี่พึงของไม่มีตัง
ไม่มีตังค์ฮะ
ไม่มีตังค์ของไม่มีตังค์
我ไม่มีตังค์
ขอตังค์
我没钱。
นี่
ของไม่มี
โอ้ พูดเป็นอยู่คำเดียวหนีดีกว่า พูดเป็นแต่ไม่มีตังค์ <laughs> หนีละหนีดีกว่า <laughs> สบายจังเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้สวยมากนะครับตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเรานั่งชิงช้าตรงนี้แล้วก็มองเข้าไปพวกที่พวกเขาทำกิจกรรมมันจะสวยมาก ตอนนี้เรากำลังต้มต๊อกป๊อกกี้กันนะครับ
ต๊อกบกกี
ต๊อกป๊อกกี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือทำเองทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณหน่วยทำอาหารนะครับผมแม่บ้านแม่ครัวนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ฝ่ายให้กำลังใจรับใช้แรงงานนะครับผมอาจจะมีความสุขตอนนี้ตอนกินนะครับผมแล้วก็ผมจะไปลำบากตอนล้างจานทีเดียวนะครับ <laughs> นี่แหละครับผม อารมณ์ที่แบบว่าเหมือนเข้าถึงซีรีส์จีนหรือว่าซีรีส์ไต้หวัน
还记得你说家是唯一的城堡，随着稻香河流继续奔跑，微微笑。小时候的梦我知道。不要哭，让萤火虫带着你逃跑，乡间的歌谣，永远的依靠，回家吧，回到最初的
ร้องไม่เป็นเลย
好的鲜花。别害怕，别害怕，有我在的地方啊。永远开怀
Bravo Bravo.
The next day later.
好吃哎，什么味道？怎么讲？
อร่อย
อร่อย อร่อย พี่พึงเขาไม่มีตังค์เขาตังเขาตัง
โอเคครับทุกคนแล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ทุกคนก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันไปนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ การมาแคมปิ้งของเรา 2 คืน 3 วันนะครับ ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะนะครับผมทั้งเป็นครอบครัวนะครับผมแล้วก็เพื่อนจากต่างที่นะครับผมเขาก็มาแคมปิ้งด้วยกันในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝาก กด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันครับ